แล้วก็เลยโทรไปหาป๋อง
เออ
ป๋องก็บอกว่าเหมือนกูเลยห้าคิวแล้วไม่คุยเรื่องตังค์เลย
อุ้ย
อุ้ย
ได้ทีก็คือแบบนินทาเลยเหรอ
มึงไงได้นิกกี้นะ ต่อไปนี่นะ
แล้วน้อยใจพจน์อานนท์ด้วยครับ
เออ
เพราะว่าโปสเตอร์เขาต้องการต้องการให้เป็นรูปเขา
เออโคกะโหลกอะนะ
แล้วพจน์ไปเอารูปแจ๊สกับยูโรขึ้นน้อยใจครับ
เฮ้ย จริงป่ะ
ไม่มี
น้อยใจครับ
มึงเหมือนผีเจาะปากมาพูดนิกกี้
พูดจริงไหมล่ะ
กูไม่เคยพูด
เอาผมเป็นคนตอแหลเอา
ใช่
ผมดาราโกหกเอาสิ
มึงนะมึงเหมือนไอ้หนุ่มเมื่อตอนสมัยอายุเท่ามันอ่ะมึงเหมือนมันเลยอ่ะ
พี่หนุ่มเขาก็น่ารักเขาก็ตั้งใจเล่นหนังพี่แก้วเขาก็น่ารักแต่เขาก็ตะกุตะกักไปหน่อยแค่นั้นเอง
เออ
นี่หน่อยนี่หน่อยเหรอ นี่หน่อยเหรอล่าสุดพจน์อานนท์มาขอคิวกูอีกแล้ว
ขอคิวว่า
บอกขอคิวอีกแล้วบอกหนุ่มขอพี่เพิ่มอีกหนึ่งคิวได้ไหมจะให้ส่งมายาวเหยียดเลยนะ
อ่า พี่ไปไหม
ก็ต้องไปไม่รู้ทำยังไงก็วันนั้นติดอยู่คนเดียวพระเอกเขาเนี่ย
ใครมันจะเคยอ่ะ
เออไม่เคย
เออ
พี่ดูดิ
ไง
แต่รู้รู้เรื่องนี้ไหม
ครับ
พี่นะแม่งแบบไม่ได้เล่นหนังแบบนานมากนี่เขาขอแบบรับเชิญให้พี่ไปเล่นพี่ก็โอเคเพราะเพราะเขาบอกว่า
นาน อินเสิร์ตภาพพี่ที่เล่นกับพี่พศล่าสุดได้ไหม
เขาบอกว่าทางฝั่งของป๋องกับ
อืม
ฮะ
นิกกี้เป็นคนกำกับ
โคกะโหลก
พี่ก็ พี่ก็ไป พี่ก็ไปเล่นเสร็จอันดับแรกที่เห็นคือ
ครับ
ป๋องคิดว่าจะกำกับเปล่านะแม่งนอนอยู่ข้างบนชั้นสอง
โอ้โห
นอนอยู่
เสียชื่อเลย
ถามว่าเอาป๋องนอนทำไมอ๋อให้กูมาแต่เช้าแต่กูไม่รู้จะทำอะไรบอกเอามึงไม่กำกับเหรอเออไม่รู้เห็นพจน์โทษกำกับ
ก็ไปพวกเขากำกับเอามึงถามนิกกี้ดิ
นี่นอนไม่ทำอะไรส่วนนิกกี้ว่านิกกี้คนจะกำกับมั้งอ๋อเปล่าเข้าฉาก
เข้าฉากไปเล่นเป็นนักแสดง
เข้าฉากเล่นเป็นนักแสดงแล้วไม่ได้กำกับด้วย
ครับพี่
แล้วก็มีนักแสดงพิเศษอีกหนึ่งคน นี่
อุ้ย
พี่แก้ว
คุณแก้ว
มาเล่นเป็นเพื่อนพี่ เขาขอคิวพี่เนี่ยนะสิบเอ็ดโมงจนถึงสองทุ่ม
ครับ
แยกย้ายจบเลย พี่เล่นวันนั้นนะฉากเดียวอะแม่งตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าโมงเย็น
โอ้โห
นี่เล่นเทคอยู่นั่นน่ะเทคแล้วเทคอีกเทคแล้วเทคอีกเนี่ย
แต่เขาไม่เคยเล่น
จำได้ป่ะ
จำได้พี่
เขาไม่เคยเล่น
ไม่แต่เป็นหนังเป็นหนังที่พี่หนุ่มก็ตั้งใจเล่นด้วยไงอาจจะพูดถึงหนังแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องฟู้ด
พี่เขาเป็น อ่า โอ้ย
พี่แปดสิงหาคม
กูเห็นง้างปากมาตั้งนานแล้วกูว่าแล้ว
ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ หมูเด้งอร่อยเป๊ะไม่โป๊ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไปตาโก
ไม่ใช่ เบตาโก
ไม่
เอออะไรไปไปโป๊ะ
โอ้สิ อร่อยเป็นไม่โพสเดี๋ยวต้องเบตาโก
เออ
อ๋อ
เราเรายังเรายังมีภาพนั้นอยู่ไหมไอ้ภาพขอขอขอรันอีกสักทีได้ไหม
ภาพพี่แก้วพี่
ไม่เหรอ
ภาพแก้วอ่ะ
ภาพพี่แก้วภาพพี่แก้ว
เออในหนังในหนังในหนัง
เออขอขอขอรันอีกสักทีหนึ่งอยากให้แปนดูไอ้ไอ้นิกกี้เห็นยัง
ในหนังเหรอ
เห็นแล้วพี่ผมดูแล้ว
ดูแล้ว
พี่เอามาโชว์แล้วพี่เอามาโชว์ในรายการผมดูแล้ว
ดูแล้วเหรอ ดูแล้วฮะ
ดูแล้วดูแล้ว
อ่า
แปนเห็นยัง
ยังครับยังครับ
โอ้โห
เอาได้ลองทีมงานดูหาดูก็แล้วกัน
การแสดงการแสดง
อย่างนี้เหรอ
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพี่แก้วไปเล่นอีก
เดี๋ยวก็จะไปอีก
หนึ่งวันนะพี่อ่าหนึ่งหนึ่งวันนะ
ไม่แก้วไม่แก้วไปถ่ายก่อนได้ไหมเหมือนช่องเจ็ดทำก่อน
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาประกบเหรอ
เออแก้วไปถ่ายก่อนได้ไหมวัน
พี่
ไม่แก้วไปถ่ายก่อนวันหนึ่งเขาเจาะหน้าแก้วไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่
เออ
แล้วค่อยเจาะพี่
ค่อยไปเข้าฉากวันหลังแล้วค่อยมาเจาะพี่ที่หลังได้ไหม
แปน
ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจอแคบเดี๋ยวเอาจอกว้าง
เออมันมันกว้าง
ไม่เคยถ่าย
เดี๋ยวเทน้ำเดี๋ยวให้เทใหม่
ใช่ใช่ใช่
มันหลายอย่าง
เขาไม่ใช่นักแสดง
ไอเราก็บอกว่าทำไมต้องพูดซ้ำๆอ่ะ
อืม
มันไม่ผิดมันผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออ
พี่หนุ่มก็บอกอะไรเนี่ยเราก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอเล่นหนังแจ็ค
ไม่เป็นไรพี่
ในหนังแจ็คเหรอ
ในหนังผมเลยเล่นเป็นหมูเด้งได้ปะ
ภาคสองเหรอ
ภาคสอง
เขาบอกให้โผล่ทั้งนี้ก็มาโผล่ทั้งนี้
เออ
เออ
เขาบอกให้หลบอย่างนี้ก็มาหลบอย่างนี้
ใช่
คือเขาบอกให้พูดคำนี้อุ้ยอุ้ยครูอะไรครับครูก็พูดไม่ได้
บางฉากเรียกอุ้ยพี่หนุ่มด้วย
เออใช่
เข้าฉากเข้าฉากอุ้ยพี่หนุ่ม
อุ้ยมันเผลอมันเผลอ
คือในในฉากอ่ะคือพี่ต้องเห็นผี
เออ
ครับพี่
พอเห็นผีอยู่พี่ก็อุ้ยอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ข้างหลังอุ้ยอุ้ยอะไรครับครูเขาต้องอย่างนี้
เออ เออ
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครูแล้วก็เหมือนกับ
เหมือนเราตกใจไง
react ด้วยมี react
ต้องตกใจมี react อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
ในความเป็นจริงคือ
อุ้ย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 อะไรครับครูอุ้ย
เป็นอีก step หนึ่ง
cut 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 เอาใหม่เอาใหม่พี่แก้วต้องพูดอุ้ยอุ้ยอะไรครับครูอ่ะเอาใหม่นะ action อุ้ย อุ้ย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 อะไรครับครูอุ้ย
อุ้ยเกินอุ้ยเกิน
คีย์ดนตรี
อุ้ย
มันก็เป็นแนวเออคน
อุ้ย อะไรครับครูอุ้ย
เออ คนดูอาจจะชอบก็ได้นะ
อุ้ย
เนี่ยมึงชอบอำพี่แก้วอำกูเนี่ย
คือ ไม่คือจังหวะมันไม่ได้
มึงก็สอนเขาสิ
โอ้โห บอกแล้วไม่รู้กันเท่าไหร่วันนั้น
บอกแล้วแต่เราก็
เออเรามือใหม่ไม่เป็นไร
มือใหม่ครับไม่เป็นไร
มือใหม่มือใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แล้วไปกำกับผู้กำกับผู้อีกนะ
ครับพี่
ผมขอเข้าตรงนี้ได้ไหมครับ
อืม
พูดตรงนี้ได้ไหมครับ
อืม
ไม่ได้ต้องเอาใหม่ทั้งหมด
เออ
และทีมงานมันก็ต้องแบบโอ้โหทำงานกันแบบ
อืมก็เลยสองทุ่มไม่เสร็จ
เลิกเล่นเถอะไม่ต้องแบบนี้
ให้โอกาสหน่อยให้โอกาสหน่อย
โอ้ยแม่งเหนื่อยจริงๆสุดๆเลยอ่ะ
อ่ะ
เอาแล้วไงต่อเนี่ย
อ่ะเบทาโก
ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะกับเบตาโกเนี่ยนะฮะอร่อยจริงๆนะฮะ
ครับ
อะไรนะ
เอามีเหรอ
เอาภาพมามา
มีภาพ
อ๋อ
เอาเปิดเอาเปิดนี่ขอนี่เคยเปิดไปแล้วนะแต่ขอเปิดอีกทีอ่ะให้ดูขายของซ้ำหน่อย
ขอดูหน่อย อ๋อเลยเหรอ
นี่ อะไรแก้วรัชดา
ท้าสวัสดีครับ
ดูดูดู
รัชดาไม่ไปบ่อยแล้วครับ
นี่ดูคอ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 
เออว่าไงล่ะ
ลูกศิษย์มันมีปัญหาครับ
ดูคอ
พี่แก้วพี่แก้วต้องเรียบร้อยหน่อยดูพี่แก้วยืนเลย
ดูยืนดิ
เฮ้ย รู้เรื่องไหมเนี่ย
ขาเขอถาก
เจ๊งกันหมดแล้ว
แต่มันเป็นน้องชายครูนะครับ
ตัดหญ้าสักวันได้มา
อย่าเลยครับครู
คุณกบีครับไปเถอะครับ
ไปพูดก่อนไปพูดก่อนเขา
ใช่ใช่ใช่
เราอยากไปพูดเลย ลืมแก้ด้วยนะ
มึงลืมแก้ไว้สัก
อ๋อใช่ใช่เอาเลย
เห็นไหม
ไม่เห็นครับครู
กลัวผีเหรอเราอ่ะ
ไม่กลัวครับผมเจ้าอาวาส
เป็นเจ้าว่าแล้วเหรอเนี่ย
ต่อตรงนี้ได้ไหมครับ
ต่อไปเรื่อยไปครับ
ต่อตรงนี้ได้ไหมครับ
ต่อเหรอ เดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูนะ
ผมว่ามา
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
โอ้พี่อีพี่หนุ่มหิวเนี่ย
เดี๋ยวพี่พูดกลัวผีนะก่อนนะ
อีพี่หนุ่มหิว
กลัวผีเหรอเราอ่ะ
ไม่กลัวครับครู
ต่อสิ
เอา
ต่อ
เอาใหม่
เดี๋ยวรอรอไปดูในโรง
อย่างนี้เลย
กลัวผีเหรอเราอ่ะ
ภาพยนตร์กันแล้วกันเนี่ย
ไม่กลัวครับครู
เห็นไหม
ไม่เห็นครับผม
สมกึกนะ
กลัวผีเหรอเราอ่ะ
สมกึกสมกักนะ
มันยากพี่บอง ต่อได้เลยไหมครับ
อ๋อที่ผมรอพี่แก้วเพราะเป็นพี่แก้วเนี่ยเหรอผมถึงถ่ายเย็นอ่ะ
ใช่
ผมต้อง
โอ้โหป่านนี้มันเสร็จไปแล้วไม่ต้องไปถ่ายคิวสองเลยเนี่ย โอ้โหเพิ่งเล่น
แกต้องพูดยาวเลยดูเดี๋ยวแม่งตัดทีแป๊ะแป๊ะแป๊ะผมว่าไอ้หมู่บ้านนั้นมีอะไรแปลกๆนะ
พี่ต้องพี่พี่ต้องงดแบบจริงจัง เพราะคอพี่อยู่อย่างนี้นะ
พี่แก้วคิดเหมือนผมไหม
พี่คอพี่อยู่อย่างนี้นะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นครับครู
พี่ต้องงดสักสักสักช่วงหนึ่ง
ไม่ใช่
อืม
ดูดิจริงไหมแก้วต้องบอกว่า
จริง
แปลกยังไงครับ
เผลอๆพจน์อานนท์อาจจะโมโหพี่แก้วแล้วมาลงกับผม
ผมว่าเป็นพี่ว่าเป็นไปได้
มีสิทธิ์
คือหน้า
ใช่
เพราะพจน์ยังไม่เคยด่าผมเลย
ก็เจียเลย
ใช่
วันนั้นเป็นวันแรกที่พจน์ด่าแรงเลย
พี่ว่าเขาพี่ว่าเขาพี่ว่าเขาไม่ได้อย่างใจอย่างแก้วแต่ไม่กล้าด่าแก้ว
ไม่ได้การด่าพี่แก้ว
เออผมว่ามีสิทธิ์
ก็เลยมาลงที่ผม
ไม่กล้า
ต้องลงที่คุณ
เออเป็นไปได้
ผมไม่เคยโดนพจน์ด่าเลยสิบกว่าปีไม่เคยโดนด่าเลย วันนั้นเป็นวันแรกเลยเล่นเล่นกับพี่แก้วแต่ไม่พจน์ด่าผมอะ
เออแก้วไม่ต้องไปแล้วล่ะไม่ต้องไปถ่ายแล้ว ก็ขอคิวแก้วอีกป่ะเนี่ย
ขอ
แก้วไม่ต้องไปแล้วล่ะ หรือไม่แก้วก็ไปถ่ายคนเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดประกบกับพี่ที่หลัง
ตัดแปะเหรอตัดแปะเหรอ
พี่แปะให้
เออ ได้ไหมไอ้ทำได้ไหมทำอย่างนั้นได้ไหม
ได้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 พี่เจาะเจาะแคบอย่างเดียวเลยครับ
เฮ้ยพี่เราต้องไปพร้อมกันดิพี่
เออ
ฮะ
รับรองงวดหน้าผมไม่ผิดคิวเลย
จริงอ่ะ
เดี๋ยวผมท่องไว้ก่อนเลย
วันนั้นก็ท่องไม่เหรอ
ไม่ผมไม่ได้ตั้งตัว
ฮะ
วันนั้นไอ้แจ๊สมันเล่นมากไปหน่อย
วัน วัน วันนั้นก็ต้องไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมเป๊ะเลยพอพี่ action
ไอ้ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ดเล่นไม่ไอ้แจ๊ดยังไม่ได้เข้าฉากกับเราเลยนะ
แจ๊สมันเล่นกับผมไง
มันเล่นกับ
คุย
เข้า
พี่ด้วย
คุยไม่ใช่มัน
แล้วเหรอ
ก่อนเข้าฉาก
คุยเล่นคุยเล่นกัน
อ๋อคุยเล่นคุยเล่นอ่า
อ๋อก่อนเข้าฉาก
คุยเล่น